เสียงกลไกเหล็กที่คลิกเบาๆ ก่อนจะตามด้วยเสียงปืนดังสนั่น นั่นคือเสียงที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ เสียงของ AK-47 อาวุธที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ 20 ย้อนกลับไปในปี 1919 ที่ไซบีเรีย ประเทศรัสเซีย เด็กชายคนหนึ่งเกิดในครอบครัวชาวนาเล็กๆ ชื่อว่ามิคลาอิล คาลัตนิคอฟ ชีวิตเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามเลยในตอนแรก แต่ชะตาชีวิตทำให้เขาเข้าเป็นทหารในกองทัพแดงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คาลัตนิคอฟเริ่มต้นเป็นช่างซ่อมรถถัง เขาหลงใหลในเครื่องจักรและกลไก แต่ไม่มีการศึกษาทางวิศวกรรม ทุกอย่างที่เขาทำมาจากการสังเกตและความเข้าใจด้วยตนเอง ปี 1941 ระหว่างที่รัสเซียรบกับเยอรมัน รถถังของเขาถูกยิงเสียหาย และเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ระหว่างนอนพักในโรงพยาบาล เขาได้ยินเสียงเพื่อนทหารบ่นว่าทำไมเราถึงไม่มีปืนที่ดีพอเหมือนเยอรมันบ้าง คำนั้นติดอยู่ในใจเขา เขาจึงเริ่มวาดแบบปืนใหม่จากบนเตียงคนไข้ ด้วยความคิดเดียว ต้องมีปืนที่ใช้งานง่าย ทนทาน และไม่ต้องกลัวมันจะพังกลางสนามรบ จากภาพร่างสู่ตำนานเหล็ก ปี 1947 เขาส่งแบบที่ออกแบบด้วยมือให้กองทัพโซเวียต และในที่สุด มันก็ถูกเลือกให้เป็นปืนมาตรฐานของกองทัพ ชื่อเต็มของมันคืออาโตมัตคลัตนิคอฟโมเดล 1947 หรือที่รู้จักกันทั่วโลกว่า AK-47 AK ถูกออกแบบให้ยิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นที่สุดคือความทนทาน ไม่ต้องล้างบ่อย ไม่ติดขัดง่าย และใช้งานได้แม้ตกลงโคลนหรือลุยฝุ่น คาลานิคอฟเคยพูดไว้ว่า ผมสร้างมันเพื่อปกป้องมาตรุภูมิ ไม่ใช่เพื่อฆ่าผู้บริสุทธิ์ แต่เมื่อมันออกสู่โลกจริง เรื่องราวกลับต่างออกไปมาก ในยุคสงครามเย็น โซเวียตต้องการขยายอิทธิพลไปทั่วโลก พวกเขาจึงแจก AK-47 ให้ประเทศพันธมิตรและกลุ่มกบฏ ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกไปจนถึงเอเชีย แอฟริกาและอเมริกาใต้ จีนผลิตรุ่นของตัวเองชื่อ Type 56 ยูโกสลาเวียทำ M70 และหลายประเทศผลิตโดยไม่ต้องขออนุญาต ผลคือภายในเวลาไม่กี่สิบปี AK กลายเป็นภาษากลางของสงคราม ไม่ว่าจะมองไปที่ไหน เวียดนาม ซีเรีย อัฟกานิสถาน คองโก หรือปาเลสไตน์ คุณจะเห็นปืนรุ่นเดียวกันอยู่ในมือของทหารทุกฝ่าย สนามรบเวียดนามจุดพิสูจน์ของตำนาน ในสงครามเวียดนาม ทหารเวียดกงใช้ AK-47 สู้กับทหารอเมริกันที่ถือ M16 ผลคือแม้ M16 จะมีเทคโนโลยีล้ำกว่า แต่กลับติดขัดง่ายในโคลนและฝนชื้นของป่าเวียดนาม ในขณะที่ AK ทำงานได้ทุกสภาพ ทหารอเมริกันบางคนถึงกับเก็บ AK ของศัตรูมาใช้แทนปืนของตัวเอง จากจุดนั้นเอง AK-47 กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอึด ความง่าย และความเชื่อถือได้ จากอาวุธของประชาชน สู่เงามืดของโลก เมื่อโซเวียตล่มสลาย อาวุธ AK หลายล้านกระบอกถูกขายออกไปทั่วโลก ราคาถูกจนบางประเทศซื้อได้ในราคาไม่ถึง 100 ดอลลาร์ มันกลายเป็นอาวุธในมือของเด็กทหารในแอฟริกา ของกลุ่มกบฏในตะวันออกกลาง และของอาชญากรในเมืองใหญ่ UN ประมาณว่ามี AK-47 มากกว่า 100 ล้านกระบอกในโลก และกว่า 70%ของความขัดแย้งในศตวรรษที่ 20 มี AK เข้ามาเกี่ยวข้อง สัญลักษณ์ของอิสรภาพหรือความตาย ในอีกมุมหนึ่ง AK-47 กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อย ประเทศโมซัมบิกใส่ภาพ AK-47 ลงในธงชาติของตน เพื่อสื่อถึงการต่อสู้เพื่ออิสรภาพจากการล่าอาณานิคม ในวัฒนธรรมป๊อป AK ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ เพลง และเกมนับไม่ถ้วน มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและการต่อต้าน แต่เบื้องหลังสัญลักษณ์นั้น คือชีวิตนับล้านที่สูญเสียไปเพราะมัน ปลายชีวิตของคาลานิคอฟ แม้เขาจะได้รับเกียรติเป็นวีรบุรุษของรัสเซีย แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ปี 2012 เขาเขียนจดหมายถึงผู้นำศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์ว่า ผมคือผู้สร้างเครื่องมือที่ฆ่าผู้คนนับล้าน พระเจ้าจะให้อภัยผมหรือไม่ คำถามนั้นไม่มีใครตอบได้ แต่โลกยังคงใช้สิ่งที่เขาสร้างต่อไปจนถึงทุกวันนี้ คาลานิคอฟเสียชีวิตในปี 2013 ด้วยวัย 94 ปี และในปีถัดมา รัสเซียเปิดโรงงานคาลานิคอฟคอนเซิร์นเพื่อผลิต AK รุ่นใหม่อย่าง AK-103 และ AK-12 และยังคงขายไปทั่วโลก ตำนานที่ไม่มีวันตาย กว่า 70 ปีผ่านไป AK-47 ยังปรากฏอยู่ในทุกมุมโลก ทั้งในมือทหาร ในพิพิธภัณฑ์ และในวิดีโอเกมที่เด็กยุคใหม่เล่นกันทุกวัน AK ไม่ใช่ปืน แต่มันคือสัญลักษณ์ของมนุษยชาติ ทั้งด้านสว่างและด้านมืด อาวุธที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้อง แต่กลับกลายเป็นเครื่องมือของการทำลาย เสียงลั่นไกของมันคือเสียงที่บอกเล่าเรื่องราวของศตวรรษที่ 20 เสียงของสงคราม เสียงของอิสรภาพ และเสียงของความสูญเสียที่โลกไม่วันลืม
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกสนุกรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ